สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้แพรรี่มีอาร์ Channel นะคะ พาทุกคนมาขับรถชมทะเลค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดแหลมสนนะคะ ทุกคนชมบรรยากาศไปพร้อมกันเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนน เรียบหาดแหลมสนนะคะ ต้นสนก็มีประปรายนะคะ ตามชื่อหาดเลยนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นเรือประมง สวยเลยทุกคน เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะคะ
บรรยากาศดีสุดๆเลย คลื่นซัดสาดแรงสุดๆ บรรยากาศดีมากค่ะ ลมเย็นแล้วก็แต่ตรงนี้คลื่นจะแรงมากเลยทุกคน ย่าหันหน้ามาหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหลเมีย ตรงนี้ก็เย็นๆนะทุกคน น้ำทะเลเป็นสีน้ำเงินนะ สีฟ้านะคะทุกคนดู บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ที่นี่หาดแหลมสนนะคะทุกคน แล้วก็ ตรงนี้มันน้ำมันจะเข้าไปเป็นที่แบบ เรือประมงเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ
แพรรี่จะพาทุกคนมาชมเรือประมงนะคะ เรือโดยสาร เรือนักท่องเที่ยวนะคะ ทุกคนก็จะแล่นเข้าผ่านสู่น้ำตรงนี้นะคะ สู่ท่าเรือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ เรือประมงมาทุกคนทุกคน หาดแหลมสนนะคะทุกคนตั้งอยู่บางสะพานนะคะประจวบนะคะทุกคนก็เป็นหาดที่มีท่าเรือนะคะ ให้นักท่องเที่ยวนะคะขึ้นเรือไปชมเกาะทะลุนะคะทุกคน บรรยากาศก็จะมีทั้งเรือประมงเรือแจวเรือนักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาเทียบท่าตรงนี้นะคะ น้ำตรงบริเวณนี้ใสมากๆเลยนะคะทุกคนบรรยากาศดีวันนี้เราก็ได้มานั่ง ชมเรือผ่านไปมานะคะวันนี้มีเรือชาวประมงด้วยนะคะทุกคนเรือลำนี้ลำใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็มีอีกลำเล็กๆวิ่งมานะคะทุกคนนั่งชมเรือเพลินมากๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจแวะมาได้นะคะที่หาดแหลมสนนะคะบางสะพานนะคะจังหวัดประจวบค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแพรรี่มีอาร์ Channel ขอตัวไปก่อนนะคะก่อนไปก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย